RELAY นะครับเป็นภาพยนตร์ที่ผมไปดูรอบสื่อมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเขาเชิญไปดูก่อนใครแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสเขียนถึงเลยศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาหรือวันจันทร์อังคารที่ผ่านมาเพราะรู้สึกว่าเขียนไปเนี่ยคนลืมไม่แน่ <laughs> คนเลือนหายแน่ๆก็เลยเพิ่งมีโอกาสเมื่อเขียนเมื่อเช้าที่ผ่านมานี้นะครับให้กับชาว Facebook ตีลังกาดูหนังให้ฟังกันเป็นที่เรียบร้อยให้อ่านกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็เลยมาพูดถึงในไลฟ์ของเราอีกสักหนึ่งทีสิ่งที่ผมอาจจะพอบรรยายกับหนังเรื่อง RELAY ได้เลยมันคือหนังสายลับประเภท Bourne Identity หรือประเภทแบบว่า ซีรีส์ไอ้ Jackal อ่ะคือมันเป็นสายลับประเภทที่แบบว่ามันเก่งโคตรอ่ะคือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันทำอ่ะมันวางแผนไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าพระเอกในเรื่องนี้มันไม่ใช่สายลับแต่ว่ามันเป็นคนทำหน้าที่ในการที่จะเป็นตัวกลางระหว่างสมมติคุณเป็นใครสักคนในบริษัทแล้วขโมยเอกสารสำคัญมาตั้งใจว่าเดี๋ยวกูจะแฉเรื่องนี้ให้กับประชาชนรู้แต่คุณเสือกเปลี่ยนใจว่าไอ้เหี้ย ไม่เอาดีกว่ารู้สึกว่าชีวิตอันตรายเกินไปไม่พร้อมคุณอยากจะคืนเอกสารนี้คุณจะคืนได้ยังไงถ้าคุณเดินไปคืนเฉยๆคุณโดนเล่นคุณโดนต่อยคุณโดนฆ่าแน่นอนคุณจะทำยังไงคุณก็ต้องไปติดต่อพระเอกอะที่มันเป็นคน RELAY เหมือนเป็นคนที่เป็นตัวกลางที่จะทำยังไงให้สามารถส่งเอกสารตรงนี้กลับไปสู่มือบริษัทได้แล้วไอ้คนที่ขโมยออกมาเนี่ยก็ยังสามารถที่จะมีชีวิตปกติได้คือว่าง่ายคือเป็นคนกลางที่คอยทำหน้าที่เคลียร์เรื่องราวเหล่านี้ให้ความสนุกของหนังเรื่องนี้เลยคือเราจะเข้าไปดูกระบวนการของพระเอกว่าพระเอกมันทำยังไงวะเวลาอีกฝั่งหนึ่งมีอำนาจมีเงินมีคนมาจ้างตามคนไล่ล่าตลอดเวลาเหลือแค่แยกเอกสารออกมาจากมือเนี่ยการก่อกวนที่แบบมีคนเฝ้ายามตลอดเวลามึงจะสามารถจะดูแลเหยื่อในเรื่องนี้ซึ่งคือผู้หญิงในเรื่องคือรับบทโดยลิลลี่เจมส์นะครับผู้หญิงในเรื่องเนี่ยยังไงโดยที่แบบว่าตัวมันเองก็ต้องไม่โดนจับด้วยนะถ้าคนอื่นรู้ว่ามันหน้าตายังไงรู้ว่ามันเป็นใครรู้มันทำอะไรอยู่มันก็โดนเล่นได้เหมือนกันเพราะว่ามันก็ไม่ได้มี backup คือพระเอกมันเป็นแบบ one man army เลยเพราะฉะนั้นตลอดทั้งเรื่องเราคือดูความสนุกว่าพระเอกมันจะทำยังไงพระเอกมันจะแก้ปัญหายังไงอะส่งเอกสารให้นางเอกส่งเอกสารหาพระเอกมึงจะส่งยังไงวะนางเอกเดินออกมาจากบ้านใส่ไปรษณีย์เข้าไปวางไปรษณีย์ปุ๊บผู้ร้ายมันก็มาเปิดเอาไปรษณีย์ออกไปเลยดิมันง่ายมากเลยมันตามกันตลอดเวลาแบบนั้นพระเอกจะแบบว่าจะไปหยิบไปรษณีย์ที่ห้องก็ไม่ได้เพราะว่ามันก็เฝ้ามองตลอดเวลาเอามันรู้มึงเป็นใครเพราะฉะนั้นมันก็ต้องสร้างระบบเพราะฉะนั้นมันก็ต้องหาวิธีการทำให้ได้จุดเด่นของหนังเรื่องนี้เลยคือการที่ว่าพระเอกอ่ะมันจะใช้วิธีการพิมพ์ข้อความเข้าไปในระบบของอเมริกาเขาจะมีระบบแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นสำหรับคนที่แบบหูหนวกพูดไม่ได้ก็จะมีระบบที่คุณพิมพ์ข้อความมาตรงนี้แล้วมันก็จะทำหน้าที่ในการโทรหาแทนพูดคุยแทนแล้วก็พอรับฟังอีกฝากหนึ่งมันก็จะเป็นพิมพ์ตอบมาเข้ามาก็เป็นวิธีการสื่อสารที่ตลอดทั้งเรื่องอ่ะพระเอกนางเอกทำไมไม่เคยเจอกันเลยเว้ยแล้วไอ้พระเอกกับผู้ร้ายก็ไม่เคยเจอกันเลยคือว่าง่ายเลยคือมันได้ยินกันแต่เสียงไปเสียงมาเสียงไปเสียงมาโดยต่างคนก็ไม่เคยเจอกันไปเรื่อยๆและหนังทั้งเรื่องก็คือดูว่าพระเอกอ่ะ มันกระบวนการในการทำงานของมันมันเป็นยังไงบ้างเราก็สนุกว่ามันก็เจ๋งบทหนังมันก็เขียนให้เราเห็นรู้สึกว่ามันทำได้ดีนะมันทำได้เจ๋งมันทำให้เรารู้สึกว่าเชื่อได้จริงๆว่าระบบนี้มัน work ได้จริงๆเราก็ลุ้นไปด้วยกันว่าเฮ้ยมันจะโดนจับปะวะแบบนี้มันจะ work เหรอวะเพราะผู้ร้ายมันก็จะแบบไล่ตามพระเอกไปทุกฝีก้าวเลยแต่พระเอกก็จะหาทางที่จะ พลิกหลอกไปได้ในที่สุดนั่นคือความสนุกของหนังเรื่องนี้นั่นคือ ไอเดีย หลักๆที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันสนุกมันน่าตื่นเต้นไปได้เรื่อยๆแต่ขณะเดียวกันแล้วมันก็มีส่วนที่ไม่ work เหมือนกันส่วนที่ไม่ work เลยคือ part ดราม่าของมัน part ดราม่าของมันอ่ะมันเล่าเรื่องราวของพระเอกที่ มันโดดเดี่ยวด้วยความที่ว่ามันอาชีพเนี้ยมัน one man standing มัน one man army จริงๆมันแทบไม่ได้คุยกับใครเลยคือประมาณครึ่งชั่วโมงแรกของเรื่องอ่ะพระเอกไม่ได้พูดสักคำเลยเว้ยคือมันใช้เวลาพิมพ์ตลอดเวลานึกออกไหมเราก็เห็นพระเอกพิมพ์เดินไปเดินมาไม่ได้พูดเลยครึ่งชั่วโมงแรกมาพูดคุยจริง 2-3 ครั้งก็พูดน้อยมากเป็นตัวละครที่พูดน้อยมากๆในเรื่องคุยกับคนอื่นน้อยมากๆบางทีคุยกับเพื่อนที่เป็นคนหูหนวกก็ใช้ภาษามือเลยเพราะฉะนั้นมันก็จะสะท้อนภาพของความเหงาเข้ามาแทรกแซงเข้ามาในเรื่องซึ่งในตรงนี้ผมว่าหนังทำไม่สำเร็จครับผมไม่รู้สึกความเหงาอ้างว้างของตัวละครเลยเนื่องจากว่า มันขัดแย้งกันใน2ด้านคือด้านหนึ่งจะพูดเรื่องความเหงาของพระเอกใช่ไหมเราก็อ่ะเหงาแต่ขณะเดียวกันแล้วสถานการณ์ด้านขวาที่มันต้องจัดการแม่งก็เดือดเหลือเกินมึงต้องไปไหนมาไหนวิ่งไปวิ่งมาตลอดเวลาคอยทำนู่นทำนี่แก้ปัญหาตรงนู้นตรงนี้วิ่งปลอมตัวนู่นนั่นนี่ตลอดเวลาคือมึงคาดหวังให้กูรู้สึกเหงาได้ไงในเมื่ออีก5นาทีต่อมาไอ้พระเอกแม่งแก้ปัญหาอีกแล้วอีก5นาทีต่อมามึงเจอปัญหานี้อีกแล้วความเหงาเนี่ยความเหงาเนี่ยมันต้องมากับความอ้างว้างความโดดเดี่ยวความแบบ รู้สึกอยู่ภายในชีวิตที่ว่างเปล่าแต่ถ้าเราเห็นตัวละครวิ่งแก้ปัญหาตลอดเวลามันก็มาไม่ถึงนะครับความเหงามันก็มาไม่ถึงแล้วพอไอ้ความเหงาตรงเนี้ยมันก็ไปสอดคล้องกับ story ของผู้หญิงที่เป็นคนถือเอกสารลิลลี่เจมในเรื่องว่ามันจะเริ่มมีความสัมพันธ์กันแม้ว่าอาจจะไม่เคยได้ยินเสียงกันคุยผ่านข้อความอย่างเดียวเนี่ยมันก็เหมือนกับเริ่มมีความสัมพันธ์กันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วผมรู้สึกว่าพอใจกลางของเรื่องอ่ะมันเริ่มกลายเป็นความสัมพันธ์ของสองคนนี้ที่ทำให้พระเอกอ่ะ มันเริ่มมีอาการผิดแผนเกิดขึ้นเรื่อยๆอ่ะ ผมอ่ะเริ่มรู้สึกว่าผมอ่ะไม่ซื้อความสัมพันธ์นี้ แต่พอหนังเล่าไปเรื่อยๆเล่าไปเรื่อยๆอ่ะ เหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยเห็นว่ามันเป็นจุดอ่อนของเรื่องมันเริ่มหลอมรวมกันเว้ยมันเริ่มปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วกลายเป็นว่า story ทั้งหมดของเรื่องที่รู้สึกว่ามันความเหงาพระเอกความสัมพันธ์ภารกิจต่างๆมันเริ่มมาเป็นบล็อกเดียวกันในช่วงท้ายอ่ะผมรู้สึกว่าพอหนังมันลงล็อกเหมือนกับเป็นบล็อก3ชิ้นน่ะที่มันทรงแล้วมันดูแบบไม่น่าจะเข้ากันได้เว้ยแต่พอมันเข้ากันได้มันกึกกึกกึกมาเสร็จปุ๊บ หนังมันลงล็อกเลยครับหนังมันไปไกลกว่าที่ผมคาดคิดไว้ผมไม่นึกว่ามันจะมาทางนี้แล้วอะไรบางอย่างที่มันเคยเป็นสิ่งที่ผมหงุดหงิดมามันกลายเป็นสิ่งที่ผมอ๋อ ไม่หงุดหงิดแล้วเข้าใจแล้วว่าทำไมตัวละครทำแบบนี้ทำไมตัวละครเป็นแบบนี้ทำไมตัวละครพูดแบบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันลงล็อกกันปึ้งพอดีแต่แทนที่จังหวะหลังจากหนังมันลงปึ้งไปแล้วอะแล้วหนังมันจะพุ่งทะยานไปใช่ปะ มันควรจะต้องพุ่งทะยานไปอย่างเช่นในองค์สุดท้ายของหนังที่มันจะต้องแบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมในตอนท้ายในเมื่อทุกอย่างมันประกบรวมกันแล้วหนังเรื่องนี้แม่งเป็นเงี้ยโอ้ คือมันทิ้งดิ่งลงมาเฉยเว้ยด้วยปัญหาของการที่ว่าเขาไม่รู้จะเล่าไคลแม็กซ์ยังไงให้มันสนุกนึกออกไหมครับเพราะว่าทั้งเรื่องมันคือการที่ตัวละครไม่เคยเจอกันแวบไปแวบมาแก้ปัญหาแต่พอตัวละครต้องมาเผชิญหน้ากันในตอนสุดท้ายระเบิดภูเขาเผากระท่อมใส่กันมันเหมือนกับไม่รู้จะถ่ายยังไงอะแม่งก๊อกแก๊กมันเป็นหนังก๊อกแก๊กวิ่งไล่ยิงกันตุ๊บมาอะไรต่างๆคือกลายเป็นว่าจากหนังที่เคยชาญฉลาดคมเข้มลีลามากมายฉลาดชิบหายล้ำหน้าคาดไม่ถึงกลายเป็นหนังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กธรรมดาเรื่องนึงที่สำคัญไปกว่านั้นเลยคือหนังไม่สามารถจะเงยหน้าขึ้นมาได้อีกเลยครับคือล่วงไปแล้วปุ๊บก๊อกแก๊กปุ๊บแม่งก๊อกแก๊กจนจบเรื่องมันก็เลยกลายเป็นหนังที่ผมพูดตรงว่าผมเดินออกจากโรงด้วยความรู้สึกผิดหวังแต่ถ้าผมมานั่งปุ๊บแล้วลองมองย้อนคิดกลับไปว่าเฮ้ยมันผิดหวังจริงๆเว้ยแต่มันผิดหวังแค่แบบท่อนประมาณแบบ 15% 20% ของเรื่องในท่อนท้ายสุดแต่อีก 80% ของเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบอ่ะมันเป็นหนังที่บันเทิงมันเป็นหนังที่เจ๋งมันมีเป็นหนังที่มอบความรู้สึกของการเป็นสายลับเรียวๆให้กับเราได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นผมก็มานั่งคิดว่าเฮ้ย ช่อนท้ายมันแย่จริงๆ 20% มันแบบน่าผิดหวังจริงแต่ว่า 80% เนี้ยมันก็ดีมากอยู่ดีเพราะฉะนั้นผมเลยบอกกับทุกคนว่าถ้าคุณคิดถึงหนังแบบสายลับเรียวๆสายลับเท่ๆเป็นการต่อสู้กับระบบตัวเอกคิดแผนการไว้แล้วแล้วเราเห็นผู้ร้ายที่แบบก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กมาเจอกับแผนการของพระเอกเดินเข้าหากับดักของพระเอกแล้วเราลุ้นเราระทึกไปด้วยกับการที่พระเอกจะเอาตัวรอดยังไงแผนการเป็นยังไงแล้วเราเห็นแผนการของพระเอกไปพร้อมๆกับผู้ร้ายมีการแสดงที่ดีมี story ที่ดีในระดับหนึ่งผมก็ว่าเรื่องนี้ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะก็เชียร์ให้ไปดูก็ได้แต่ก็ต้องยอมรับบอกกันไว้ก่อน 20% สุดท้ายของเรื่องอะแม่งก๊อกแก๊กมากแต่อีก 80% ที่เหลือ ผมว่าควรค่าที่จะดูในโรงนะเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่า RELAY เนี่ย เชียร์ให้ไปดูนะครับ ตีลังกาดูหนังนะครับยังคงเป็น partnership อยู่กับทาง Shopee นะครับแอปพลิเคชันซื้อสินค้าออนไลน์นะฮะวันนี้เราจะนำเสนอหมวก beanie นี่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 แบบนี้เลยนะครับเป็นสิ่งที่ผมใส่มาเป็นแฟชั่นมาอย่างเนิ่นนานนะครับเพื่อที่ว่าเราอยากจะได้ผัวของเราเนี่ยมีสีสันต่างๆที่บางทีเราอาจจะเข้าหรือไม่เข้ากับ เสื้อผ้าที่เราใส่นะอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสีเดียวกันเลยนะครับแต่ถ้าอยากเปลี่ยนบรรยากาศให้มันสีมาตัดกันหน่อยคุณก็ใส่สีม่วงเข้าไปครับปึ้มนะ feeling แตกต่างกันอย่างสมบูรณ์นะฮะแล้วก็อีกที่สำคัญเลยคือมันใส่เป็นแฟชั่นได้ตรงที่ว่ามันไม่ได้มียื่นข้างมาข้างหน้าเงี้ยมาเป็นเงาบังหน้าเวลาถ่ายรูปเลิบอะไรก็ดูดีดูมีมิติโดยเฉพาะที่มีสีสันต่างๆเนี่ยมีมิติมากผมจะเล่าให้ฟังผมเคยไป ทริปหนึ่งที่หัวหินไปโรงแรมเดอะสแตนดาร์ด พอผมใส่ beanie สีม่วงไปกับเสื้อเชิ้ตข้างนอกผมสีม่วงไปเต้นริมทะเล ในงานนั้นเขาถ่ายรูปผมไปลงเว็บไซต์ลง Facebook The Standard เลย แล้วคนเลือกผมเนี่ยไม่ใช่คนไทยนะ เป็นแบบคนที่ฝรั่งเมืองนอกเขาเลือกไปเพราะว่าเราแต่งตัวแล้วมันดูสนุก มันทำให้การแต่งตัวเราดูสนุกมากยิ่งขึ้น ให้ดู funny ให้ดูแบบว่าเป็นพื้นที่สำหรับคนสนุก ผมว่าหมวก beanie มันตอบโจทย์ตรงนั้นได้ ส่วนเรื่องถ้าไปต่างประเทศเนี่ยจริงๆแล้วผมก็เคยมีนะ แต่เวลาต่างประเทศผมใส่อย่างนี้เลย <laughs> โอ้แม่งหนาวหู ผมอยู่เงี้ยทุกคนเพราะมันหนาวหูเว้ยมันจะเดินอยู่เงี้ยอยู่อย่างเงี้ยจะ feeling แบบเยอะกว่านี้หน่อย อาจจะต้องใส่หมวกแต่ว่าถ้าเป็นของไทยอ่ะผมจะใส่ประมาณนี้พอครับ จะไม่ได้ใส่ลึกมากนะครับ ก็ถ้าใครชอบหมวก beanie แบบนี้นะครับ ก็สามารถ กดสั่งซื้อในลิงก์ใน description ด้านล่างกันได้นะครับ คุณได้หมวก beanie ในราคาไม่ถึง 30 บาท แต่ผมได้ค่าคอมมิชชั่นจากคุณด้วยนะครับ หรือถ้าใครรู้สึกว่าไม่ได้อยากซื้อหมวก beanie อยากสนับสนุนตีลังกาดูหนังซื้ออย่างอื่นใน Shopee ก็สามารถกดลิงก์หมวก beanie ไปหน้าหมวก beanie แล้วครับ แล้วก็ไปซื้อสินค้าที่คุณอยากซื้อ หรือถ้าใครอยากจะช่วยเหลือตีลังกาดูหนังแบบเขาเรียกว่า Ultimate Level นะครับ ก็ทำได้โดยการที่ ส่งลิงก์ที่คุณจะซื้อของมาให้ เรา gen ลิงก์ไปปุ๊บ ถ้าคุณซื้อผ่านลิงก์นั้นเป็นของสิ่งนั้นปุ๊บ ผมจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากร้านค้าด้วย นอกจากได้ค่าคอมมิชชั่นจาก Shopee นะครับ ก็จะได้ยิ่งได้เงินค่าคอมมิชชั่นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็มีหลายๆท่านที่ทักเข้ามาอยากให้ gen ลิงก์ให้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนเป็นอย่างสูงที่สนับสนุนตีลังกาดูหนังนะครับหรือถ้า